Welcome to Thai Town!
เปิดมาเป็น 10 ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งเข้ามาทำได้ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 7 เปลี่ยนแปลงปรับปรุงหน้าร้านใหม่ คือถ้าใครที่เคยมาเมื่อก่อนสัก 10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะรู้สึกแบบแปลกตาไปบ้าง บางคนมาก็ยังถามหาตู้ปลาไปไหน หรือแบบ บนเวทีอะไรเงี้ย เมื่อก่อนก็จะมีเรือ ก็คือตอนนี้มันก็หายไปแต่ว่าอาหารอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิม กิฟพัทยาเบย์ค่ะ เมนูขึ้นชื่อของทางร้านนะคะ ก็จะมีผัดไทยสุโขทัย ยำหอยแครง ไก่บ้านทอดกระเทียม เย็นตาโฟหม้อไฟ ต้มยำไก่บ้านใบมะขาม หมูสามชั้นทอดกระเทียม ผัดไทยของเราเนี่ยก็จะทำรสชาติเหมือนเมืองไทยเลย ก็จะมีไข่โปะอยู่ข้างบนอะไรเงี้ย ใครมาก็ต้องสั่งเพราะว่าเราให้เครื่องเยอะมาก มีทั้งไข่โป๊ะเต้าหู้ กุ้งแห้ง แล้วก็กากหมูอะไรเงี้ย คือรับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ คือเมนูถัดไปที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นหอยแครง คือทางร้านเนี่ยก็จะเป็นหอยสดๆมาจากเม็กซิโก ก็จะมีให้เลือก2แบบ ยำหอยแครงหรือว่าจะเป็นหอยลวก รสชาติจัดจ้านที่มันมีแบบเครื่องยำเน้นๆ มีตะไคร้ซอยอะไรเงี้ย ก็จะสั่งเป็นยำหอย หรือถ้าใครที่แบบว่าอยากสัมผัสกับความสดของหอย ก็จะสั่งเป็นหอยลวก ซึ่งเราก็จะเสิร์ฟไปพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เมนูที่แนะนำอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือไก่บ้านทอดกระเทียม คือเราก็จะใช้ไก่บ้านทั้งตัวไปสับพร้อมกับกระดูก แล้วก็ทอดกรอบๆไปปรุงรส แล้วก็โรยด้วย กระเทียมกรอบๆ เสิร์ฟพร้อมกับซอสศรีราชาอะไรเงี้ย ซึ่งเมนูนี้นี่ก็ คือแนะนำเลยว่าเหมาะกับทานเป็นกับแกล้มสำหรับตอนกลางคืน หรือว่า เป็นกับแกล้มกับเบียร์อะไรเงี้ยค่ะ ถุงเงิน ซึ่งก็เป็นเมนูที่ขายดีของร้านอีกเมนูหนึ่งก็คือทานได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ ลักษณะก็จะเป็นแบบแผ่นเกี๊ยวกรอบนอก นุ่มในข้างในก็จะเป็นแบบไก่สับอะไรเงี้ยไปกับพีแครอทจิ้มกับน้ำจิ้ม sweet and sour ก็ อร่อยค่ะ ต้มยำไก่บ้านใบมะขาม เป็นเมนูดั้งเดิมมาตั้งแต่แบบนานแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเมนูที่คนไทยยังนิยมสั่งกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเราก็จะใช้ไก่บ้านทั้งตัวมาสับพร้อมกระดูกเหมือนกัน เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดรับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ ก็คือถ้าในช่วงที่มีเกมนะคะ ทางร้านก็จะมีทีวีถ่ายทอดสด สามารถมานั่งทานข้าวดื่มเบียร์แล้วก็ดูกีฬาไปด้วยได้ค่ะ คือร้านพัทยาเบย์เนี่ยสมัยก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยก็จะเปิดแต่ 11 โมงจนถึงตี 3 เพราะว่าเรามีนักร้อง แล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะฟังเพลง หรือว่าสนใจที่จะร้องเพลงเนี่ยก็เลิกงานแล้วก็มาได้นะคะ เพราะว่าเพลงเนี่ยเราจะเริ่มแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปจนกว่าร้านจะปิดช่วงนี้นี่คือเขายังไม่อนุญาตให้ ร้องเพลงได้ ตอนนี้ร้านก็จะเปิดถึงแค่เที่ยงคืนค่ะ เรามีให้เลือกหลายภาษาด้วย คือไม่ว่าจะเป็นเพลงไทย หรือถ้าเป็นเพลงไทยอาจจะเป็นแบบเพลงลูกทุ่ง เพลงสากล หรือเพลงแบบหรือถ้าจะเป็นต่างชาติ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น สามารถคือร้องได้หมดอะค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดที่ร้านก็มีผลกระทบค่อนข้าง พอสมควร คืออย่างน้อยคือทางเราก็ต้องคอยแบบติดตามข่าวสารตลอดว่า เขาจะให้เปิดหรือจะให้ปิดหรือจะให้ยังไง ซึ่งช่วงนั้นก็จะมีช่วงเคอร์ฟิวเข้ามาด้วย คือสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องตามข่าวว่าเราจะทำยังไงให้ทันกับสถานการณ์ในช่วงนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็ต้องคิดหลายอย่าง ทั้งเรื่องแบบพนักงานเรื่องอะไรเงี้ย คือก็ต้องทำยังไงให้ร้านมันอยู่รอดไปได้อะคือตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมาปีกว่าแล้วเนาะ ก็ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น อย่างหน้าร้านเนี่ยก็เปิดได้แล้วประมาณ 50% คือมันก็น่าจะผ่านช่วงที่แย่ที่สุดมาแล้ว ก็คือขอให้แบบ ทนกันไปอีกนิดนึง เดี๋ยวก็น่าจะกลับมาเป็นปกติได้แล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือ ให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันค่ะ ค่ะร้านพัทยาเบย์นะคะ ก็จะอยู่ บนถนนเวอร์มอนต์ตัดกับฮอลลีวูด คือ address ก็คือ 1727 North Vermont Avenue ก็เบอร์โทรศัพท์ 323-666-0880 หรือว่า สามารถติดตามข่าวสารอะไรได้ทาง Facebook หรือว่า IG ของทางร้านได้นะคะ บ๊ายบาย